สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับเราจะไปดู สิบ อันดับรายได้หนังสงครามอิงประวัติศาสตร์กันครับว่าจะมีหนังเรื่องไหนทำรายได้ไปเท่าไหร่กันบ้างและเรื่องไหนคือที่หนึ่งตลอดกาลของหนังแนวนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ Black Hawk Down เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงของเหตุการณ์ความอดอยากของประชาชนในประเทศโซมาเลีย เนื้อหานั้นอ้างอิงจากหนังสือของนักข่าวชื่อดัง มาร์คโบเดน ถึงเรื่องราวที่ทางสหประชาชาติเข้าไปแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนที่อดอยากและยากไร้ในประเทศโซมาเลีย แต่ทว่าอาหารกลับถูกปล้นจากผู้ก่อการร้ายทำให้สหประชาชาติต้องส่งหน่วยปฏิบัติการเดลต้าฟอร์สและหน่วยจู่โจมของสหรัฐเข้าพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย นายบุกเข้าจับกุมผู้ก่อการร้ายที่สร้างความเดือดร้อนและหิวโหยให้กับประชาชนต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมในปีนั้นเลยครับและหนังเรื่องนี้ก็ยังนำเสนอวีรกรรมของเราผู้กล้าที่ตัดสินใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังได้เป็นอย่างดีภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันหนึ่ง ครับทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า ล้านดอลลาร์โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยแปดจุดหก ล้านดอลลาร์และในต่างประเทศทั่วโลก หกสิบสี่จุดสาม ล้านดอลลาร์โดยงบประมาณการสร้าง เก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ครับ
Please, Lord, help me get one more. Help me get one more.
อันดับที่ เก้า Hacksaw Ridges อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวสงครามอิงประวัติศาสตร์ครับที่อ้างอิงมาจากเค้าโครงจากเรื่องจริงจากประวัติของเดสมอนด์โทมัสดอสหรือเดสมอนด์ดอสนายแพทย์สนามประจำกองทัพสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งดอสได้ปฏิญาณตนไว้ว่าเขาจะไม่จับอาวุธแม้เป็นทหารเด็ดขาดด้วยเหตุผลและความเชื่อทางศาสนาดอสได้เข้าร่วมในสงครามในยุทธการโอกินาวะสมรภูมิรบที่สูญเสียทหารไปมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นายในสงครามโลกครั้งที่สองช่วงเมษายนถึงมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาได้ช่วยเหลือทหารเอาไว้มากกว่า เจ็ดสิบห้า นายและได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุดสมเกียรติแก่วีรกรรมสุดกล้าหาญภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ครับและเข้าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ทำรายได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หกสิบเจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์ด้วยงบประมาณการสร้าง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ
We're still in this fight! Still in this fight!
อันดับที่ แปด Fury วันปัตตภีเดือด อีกหนึ่งเรื่องที่นำเสนอประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ และนำแสดงโดยแบรด พิตต์เป็นเรื่องราวในช่วงท้ายๆของสงคราม ประมาณเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ฝ่ายของอเมริกากำลังบุกเข้าไปในเมืองเบอร์ลิน แต่ทว่าเจอการป้องกันแน่นหนา จนไม่สามารถทะลวงเข้าไปได้ กองทัพจึงได้มอบหมายให้วอร์แดดดี้นายทหารสุดเก๋าพร้อมลูกทีมทั้งสี่คน และรถถัง Fury ไปปฏิบัติภารกิจสุดอันตรายเพื่อตะลุยฝ่ากองทัพนาซี ถึงแม้ว่าทีมของเขาจะไม่มีอาวุธ ไม่มีประสบการณ์ และมีจำนวนน้อยกว่า แต่ทว่าพวกเขาก็ต้องสู้ทุกทาง และทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ทำรายได้ไปสูงถึง สองร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา แปดสิบห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง หกสิบแปด ล้านดอลลาร์ครับ
Would you be willing, for one chance, just one chance, to tell our enemies?
อันดับที่ เจ็ด Braveheart วีรบุรุษหัวใจมหากาพย์อีกหนึ่งภาพยนตร์ชีวประวัติครับ โดยเรื่องนี้เป็นวีรกรรมของวิลเลียมวอลเลซอัศวินชาวสกอตแลนด์ ในประวัติศาสตร์ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กับเรื่องราวของวิลเลียมที่ปลุกระดมชาวสกอตแลนด์ให้ปลดแอกตนเองออกจากการเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ซึ่งมีพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษเป็นผู้ปกครองอยู่ณขณะนั้น วิลเลียมได้ปลุกระดมชาวสกอตแลนด์ไปเป็นจำนวนมาก และได้ตั้งกองทัพขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับกองทัพของอังกฤษที่มีจำนวนมากกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทำรายได้ไปสูงถึง สองร้อยสิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา เจ็ดสิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณการสร้าง เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ครับ
While we've been having this conversation.
Gentlemen, meet Mister Turing.
อันดับที่หก
We'd work together then.
The Imitation Game เป็นภาพยนตร์ที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงของเรื่องราววีรบุรุษผู้หยุดสงครามคนหนึ่งที่ไม่ได้รับการยกย่องสรรเสริญอย่างที่ควรจะเป็น เป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงมาจากชีวิตของอาลันทัวริงครับ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษที่ทุกคนนั้นต้องเคยได้ยินชื่อเขามาบ้าง เพราะเขาเป็นอัจฉริยะผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นรากฐานก่อให้เกิดคอมพิวเตอร์และระบบ เอ ไอ ขึ้นมาในปัจจุบันอารันได้เข้าไปทำงานกับหน่วยงานของรัฐบาลอังกฤษ เขามีส่วนสำคัญอย่างมากในการแกะรหัสลับจากเครื่องอินิกมาของฝ่ายนาซี และช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรชนะสงครามโลกครั้งที่สองได้สำเร็จ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ทำรายได้ไปสูงถึง สองร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง สิบห้า ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ ห้า Schindler's List เป็นหนังเก่าขาวดำจากยุค เก้าสิบ ครับ อีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของสตีเวน สปิลเบิร์ก เป็นหนังที่ยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอ เมื่อนึกถึงหนังขาวดำดีๆสักเรื่องหนึ่ง หรือหนังอิงประวัติศาสตร์ได้ดีเลยล่ะครับ ด้วยความพิเศษของเนื้อหาที่สร้างมาจากเรื่องจริง และมีความเข้มข้นในเนื้อเรื่อง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักธุรกิจผู้มีวาทศิลป์ในพรรคนาซีเยอรมัน เขาใช้ประโยชน์จากการใช้แรงงานของชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งณขณะนั้นพรรคนาซีต้องการที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว ถึงแม้ว่าชายผู้นี้จะเป็นคนเยอรมัน และทำธุรกิจร่วมกับพรรคนาซี แต่แล้วเขากลับเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนใจไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพรรคนาซี และพยายามที่จะช่วยเหลือชาวยิวให้ได้มากที่สุด จนทำให้ชาวยิวส่วนหนึ่งรอดตายจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และรายชื่อชาวยิวที่รอดชีวิตเหล่านั้นล่ะครับ เป็นที่มาของหนังเรื่องนี้นั่นเอง และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ทำรายได้ไปสูงถึง สามร้อยยี่สิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา เก้าสิบหกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ และในต่างประเทศทั่วโลก สองร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ
We are at war.
อันดับที่ สี่ Pearl Harbor ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นโรแมนติก โดยมีเนื้อเรื่องอิงประวัติศาสตร์จริงในสงครามโลกครั้งที่สอง เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามในฝั่งแปซิฟิก ที่ถึงแม้หนังเรื่องนี้จะได้ผู้กำกับมือระเบิดอย่างไมเคิลเบย์มากำกับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังรักสามเศร้าซะมากกว่า การเล่าประวัติศาสตร์สงครามโลกนะครับ โดยหนังเรื่องนี้เล่าเหตุการณ์ที่อ่าว Pearl Harbor สถานที่ตั้งของกองทัพที่มีความสำคัญมากที่สุดของสหรัฐ และถูกถล่มด้วยเครื่องบินรบของญี่ปุ่นกว่า สามร้อย ลำ ที่เข้าโจมตีจนทำให้เกิดการสูญเสียครั้งสำคัญ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย บาดเจ็บกว่า หนึ่งพันสองร้อย ราย และโดยเหตุการณ์ครั้งนี้แหละครับ เป็นตัวจุดชนวนให้ชาติสหรัฐ กล้าประกาศเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันหนึ่ง ทำรายได้ไปสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ สาม Saving Private Ryan ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง ซึ่งเป็นเรื่องราวของกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่ออกตามหาพลทหารไรอัน หนึ่งในสี่คนของครอบครัวนิวแลนด์ ที่ได้ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยสี่สิบสี่ กับเหตุการณ์วันดีเดย์การยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ซึ่งตัวหนังนั้นถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างสมจริงมากๆ กับฉากยกพลขึ้นบกในหาดโอมาฮาในตอนต้นเรื่องที่มีความเรียวเหมือนอยู่ในสงครามจริงๆ อีกหนึ่งผลงาน masterpiece ของสตีเวน สปิลเบิร์กพร้อมการันตีความเป็นหนังดีขึ้นหิ้งด้วยรางวัลออสการ์ถึง ห้า สาขา จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทำรายได้ไปสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สองร้อยสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก สองร้อยห้าสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่สอง Dunkirk Dunkirk คือผลงานการเขียนและกำกับของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนครับ เป็นหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กับปฏิบัติการไดนาโม ยุทธการที่อ่าว Dunkirk เหตุการณ์ที่ทหารของฝ่ายสัมพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นทหารอังกฤษ เบลเยียม แคนาดา เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศส ถูกทหารเยอรมันปิดล้อมเอาไว้ที่หาด Dunkirk ทำให้ต้องอพยพทหารกว่า สี่แสน นาย ออกจากชายฝั่ง Dunkirk มายังเกาะอังกฤษที่ใช้เวลากว่า สิบ วัน และได้อาศัยเรือของพลเรือนเข้ามาช่วยอีกแรง ในการขนย้ายในครั้งนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ทำรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ด้วยงบประมาณการสร้าง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ครับ
I'm ready.
และในอันดับที่หนึ่ง American Sniper เป็นภาพยนตร์ชีวประวัติของนายทหารมือพระกาฬคนหนึ่งครับ
I'm ready to come home.
ที่มีชื่อว่าคริส คลาย โดยได้แบรดลีย์ คูเปอร์มารับบทเป็นเขาคนนี้ เป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงมาจากประวัติศาสตร์การเข้าโจมตีประเทศอิรัก หลังเหตุการณ์ตึก World Trade Center ถล่มทำให้คริส คลาย นักแม่นปืนภายใต้กองกำลังรบพิเศษของสหรัฐอเมริกา ถูกส่งไปยังอิรักทันที ในภารกิจเดียวนั่นคือ เพื่อปกป้องทหารด้วยการเป็นพลซุ่มยิง และความแม่นยำของเขาสามารถช่วยเพื่อนทหารได้นับไม่ถ้วนในสนามรบ เขาออกปฏิบัติการนานกว่า หนึ่งพัน วัน สังหารศัตรูไปมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ศพ ด้วยความพระกาฬของเขาทำให้คริส คลาย โด่งดังในหมู่ทหารจำนวนมาก จนกระทั่งได้รับฉายาว่า The Legend ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ทำรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา สามร้อยห้าสิบจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และในตลาดต่างประเทศทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยงบประมาณการสร้างเพียงแค่ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ภาพยนตร์แนวสงครามที่อิงมาจากประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมาผ่านจอภาพยนตร์ให้เราได้รับชมกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับศึกษาประวัติศาสตร์ในเวลาเดียวกันเพื่อนๆชอบเรื่องไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็สมัครเป็นสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ